สวัสดีครับไร่บุญตาสวัสดีครับผม วันนี้เรามาทำคลิปสั้นๆกัน <coughs> เป็นคลิป ที่เราเอา คลิป ที่เราเอากิ่งไผ่บงหวานไปซำนะครับไว้ทำต้นพันธุ์ ก็วันนี้รอบนี้ จะมาให้ดูครับว่าลักษณะ ที่เราจะเอาไปทำต้นพันธุ์อีกแบบหนึ่งเราจะดูยังไงเนาะเราจะเอาแบบไหนให้ง่ายๆ พอดี เดี๋ยวผมไปเอาเลื่อยกัน <coughs> ต่อจากกรนี้แล้วครับ เห็นไหมครับลักษณะของกรนี้ที่เราเอาออกไป สางออกไปแต่ก็ยังไม่เสร็จครับมันต่อเนื่องกัน <laughs> นี่ครับหน่อเขาก็จะเห็นรูปร่างชัดเจนแจ๋ว เบลอนะครับ นี่ <coughs> เดี๋ยวผมมาเลื่อยก่อน นะครับ ผมจะพามาดู ว่าลำต้นลำหนึ่งมันจะได้กิ่งพันธุ์เยอะขนาดไหนเนาะ นี่นะครับแล้วก็เอาเลยครับ หนึ่ง สองเดี๋ยวผมทำมุมกว้างก่อนโอเคนะครับ ลำต้นลำหนึ่งเราจะได้กิ่งพันธุ์เอาไปทำต้นพันธุ์เนาะ แต่นี่คือเบอร์เก้านะครับเป็นไผ่บงหวานเบอร์เก้าว่าเราจะได้เยอะขนาดไหนหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างนี้เราไม่เอาไปนะครับเราเอาเฉพาะอย่างนี้สี่ละ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านั่น ได้เก้าอันเล็กแล้วเราไม่เอา ได้ประมาณเก้า เก้าหน่อต้นเนี่ยครับได้ประมาณ เก้าหน่อถ้าเราไปทำต้นพันธุ์นะครับได้เก้าถุง ได้เก้ากิ่งเก้าต้น จะเรียกยังไงก็ตาม แล้วแต่เลยนะครับ <laughs> นะครับนี่คือลำหนึ่งเราได้เก้าต้นเราจะเอาลำเฉพาะลำใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับสมมติว่าอันนี้เนี่ยดูง่ายๆครับ ลำเอ้กิ่งหนึ่งนะมันมีกิ่งอย่างเงี้ยครับ กิ่งด้านข้างเราจะไม่เอาไปนะครับ นะครับกิ่งนี้เราไม่เอาเราก็จะเลื่อยทิ้งตัดทิ้งนี่ ตัดทิ้งเราก็เอาแต่เฉพาะกิ่งใหญ่กิ่งที่อยู่ตรงกลางนะครับ นี่ลักษณะในการดูนะครับสำหรับคนที่ ยังทำไม่เป็นหรือยังไม่เคยทำ นะ คนที่ทำเป็นแล้วหรือมีเทคนิคดีๆกว่านี้อยู่ก็เอามาแชร์มาเล่าสู่กันฟังได้ครับอย่าเก็บไว้คนเดียวนะ เก็บไว้คนเดียวความรู้ดีๆเดี๋ยวก็จะตายไปกับเราเดี๋ยวคนอื่นก็ไม่ได้ประโยชน์ครับเราทำเป็นวิดีโอหรือทำบอกเล่าบอกต่อคนอื่นดีกว่าครับ นะ นี่ครับนี่ มีความรู้ดีๆอะไรผมก็จะเอามาให้ดูแบบนี้แหละครับ นี่ครับลักษณะในการที่เราจะเอาไปทำต้นต้นพันธุ์เขานะ คือกิ่งนี้กิ่งนี้เราจะไม่เอาครับมันเล็กกิ่งนี้ก็ไม่เอามันเล็ก เราจะเอาเฉพาะกิ่งใหญ่นะครับเราดูง่ายหรอครับดูง่ายเราเอากิ่งใหญ่ไว้ก่อนกิ่งเล็กที่อยู่ แถวเดียวกันอย่างเงี้ยเราจะไม่เอาครับนี่อย่างนี้ไม่เอาเราจะไปเอากิ่งนี้ กิ่งนี้เราก็จะไม่เอา นะครับ ประมาณนี้นะ ผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เราคืออันนี้คือเล่าก่อนนะครับเท้าความก่อนก็คือเป็นไผ่บงหวานเบอร์เก้า เบอร์เก้าจะเป็นยังไงเบอร์เก้าก็คือจะมีลักษณะที่หน่อใหญ่กว่า พวกเบอร์สามออกหน่อก็จะเสมอกันคือถ้าใหญ่ก็คือใหญ่ไปเลยเห็นไหมครับอย่างเงี้ยครับ นะ มันจะใหญ่ทั่ว ทั่วทุกเยอะ <laughs> ใหญ่ทุก ทุกหน่อที่ออกมาครับมันไม่เหมือนเบอร์สามเบอร์สามมันจะคะกันมีเล็กมีใหญ่แต่เบอร์เก้ามันจะใหญ่เป็นรูปทรงเจดีย์ ทรงที่มันอ้วนๆฐานอ้วนๆเนาะ แล้วก็ จะ ความดกก็ ใกล้เคียงกับเบอร์สามที่สุดละถ้าเป็นเบอร์เก้านะ ครับถ้าได้น้ำได้ ปุ๋ยได้ฝุ่นได้ อะไรที่ดีมันก็จะเนี่ยครับ ไอ้หน่อดกเหมือนกัน ดูนี่ก็ถือว่าดกเหมือนกันนะครับดกเท่ากับเบอร์สามเลยขนาดผมไม่ได้ให้น้ำกับไอ้ปุ๋ยอะไรมากมายนะผมให้แค่ไก่ขี้ไก่แกบตั้งแต่ปีที่แล้วครับ นี่ ดูครับ เพราะเราไม่ได้เอาหน่อไงครับเราก็เลยไม่ได้มาบำรุงให้น้ำไม่ได้มาบำรุงให้ปุ๋ย ทุกวันเหมือนที่เราเอาหน่อถ้าเราปล่อยกอเราก็ปล่อยไปเลยไม่จำเป็นต้องมาดูแลเขาครับปล่อยให้มันรกๆอย่างที่ผมเคยพาดูครับ นะครับ เบอร์เก้านี่ก็ดกนะออกถือว่าดกครับถือว่าลูกดกมากเบอร์เก้ากอนี้ผมก็เลยจะทำพันธุ์นะครับ เป็น มันมีอยู่หกกอแค่นั้นแหละครับอยู่ตรงนี้นะครับเพราะเราเก็บไว้ทำต้นพันธุ์เราซื้อมาแพงมากครับ ช่วงที่เราซื้อนี่คือต้นละหนึ่งพันบาทนะครับ ช่วงนั้นย้อนกลับไปสองสามปีที่แล้วนะ เรามีแค่หกกอครับตรงนี้นะ แล้วก็เอามาไว้ทำสายพันธุ์ของเรา ที่ดีต่อไปเพราะออกลูกดกดีจังเลยครับเบอร์เก้านะครับแต่ลูกดกมากดูใหญ่ เท่ากับ ไอ้ กระป๋องเบอร์ดี้ขึ้นนะครับแต่ ตรงโคนหรือฐานเขานี่ ใหญ่กว่าเบอร์ดี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆก่อน ตอนนี้ผมใช้ซูมอยู่เดี๋ยวผมถอยให้หน่อยนะครับ ดูดีๆนี่ครับดูดีๆมันจะใหญ่กว่ากันเยอะ ใหญ่กว่ากระป๋องเบอร์ดี้เยอะนะครับ นี่ดูโคนครับ ผมจะให้ดูยังไงเนาะจะได้เห็นว่ามันใหญ่กว่ากันเยอะนะ นี่ นะครับ มันใหญ่จริงๆนะครับ มันไม่ได้แบบ เท่าเบอร์ดี้เป๊ะๆนะมันเท่าเบอร์ดี้ก็มีแต่จะอยู่นี่ข้างบนเนี่ยครับนี่ แต่ข้างล่างโคนใหญ่เป็นรูปทรงเจดีย์สวย แต่ผมไม่มีต้นพันธุ์ขายให้นะช่วงนี้นะ กิ่งพันธุ์เบอร์เก้าก็น่าจะอยู่นู่นครับอีกสองสามเดือนนู่นนะให้มันแข็งแรงก่อน ถ้าสนใจยังไงก็ลองทักมาดูนะครับเดี๋ยวผมบอกเบอร์ไว้ก่อนศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สอง ห้า หกนี่คือไร่บุญตาเบอร์ผมโดยตรงครับ แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าพันธุ์ไผ่ปีนี้เบอร์สามก็ไม่ไม่พอ <laughs> ทำไม่ทันครับไม่พอขายนะต้องขอโทษสำหรับลูกค้าที่อยากได้ต้นพันธุ์เนาะ เราทำไม่ทันจริงๆครับ ผมไม่ค่อยได้ลงขายนะครับ แต่พอดี เราแบบ มันปากต่อปากมันยังไงครับเขา เขา เล่าต่อกันอย่างเงี้ยมีโอ แบบว่าเออเอาไปปลูกแล้วได้ผลดีได้ ผลผลิตสวยอะไรเงี้ยครับขนาดอยู่ อยู่ชลบุรีอยู่อะไรก็ขอบคุณมากนะครับที่ทักหรือโทรเข้ามาหาผม ขอบคุณมากไกลมากครับแต่ละท่าน ดูจากคลิป YouTube ก็มีครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ไอเป็นพืชที่ ไม่พอขายครับ <laughs> หน่อก็ไม่พอขายพันธุ์ไผ่ก็ไม่พอขาย ผมก็งงอยู่ว่าเออตอนแรกผมมาปลูกทำไม ผมคิดว่าไม่ได้ไม่น่าจะได้ขายดีขนาดนี้นะไม่ได้จะมีคนกินหรือ สนใจขนาดนี้ครับ ผมก็ แต่ผม ในความรู้สึกแรกๆครับผมคิดอยู่แล้วว่ามันต้อง ต้องได้ขายแต่ไม่ได้คิดว่าจะขายดีขนาดนี้ครับ นี่ไม่พอทั้งพันธุ์ทั้งหน่อเลยครับ เลี้ยงตัวเองได้เลยนะครับ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะ ไร่หนึ่งปลูกได้ สองร้อยกอนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับสองไร่ก็สี่ร้อยครับ ที่สวนนะ แล้วแต่ลักษณะในการปลูกทำคลองทำสถานที่ของเราแต่ละคนแต่ละท่านไม่เหมือนกันครับ เราก็ต้องแบบว่ายังไงครับ แล้วแต่สถานที่เลยนะครับ บางที่อาจจะที่แคบที่ไม่เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมแบบเป๊ะๆบางคนก็เป็นกลมๆมนๆโอ้หลายลักษณะแล้วก็ไปจัดการระบบแถวร่องของเราดีๆเอาครับเพราะว่า ตอนปลูกไม่ยากเท่าตอนดูแลนะครับตอนดูแลให้น้ำให้ปุ๋ยอะไร พยายามเอารถเข้าถึงได้ยิ่งดีของผมส่วนผมรถ รถเข้าไม่ถึงนะครับต้องเดินขนเข้าไปโอ้ลำบากมาก แต่ถ้ามีโอกาสได้ทำใหม่ ผมก็จะ จะจะทำให้มันกว้างขวางกว่านี้นะ โอเคครับคลิปนี้ ก็น่าจะฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจหน่อ ต้นพันธุ์ ก็ ลองโทรเข้ามาก่อนนะครับตามเบอร์ที่บอกไปก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมบอกเบอร์ใหม่ก็ได้ครับ เตรียมนะเตรียมจด <laughs> ครับศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สอง ห้า หกครับเบอร์ไร่บุญตา ผม เป็นเบอร์ส่วนตัวผมเลยนะครับ โอเค คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แหละครับผมเอามาให้ดูเลยดูเอ้ยเอาเอาเทคนิคดีๆมาให้ดูครับผม นี่ครับก็คือวิธีเลือกกิ่งพันธุ์ไปทำต้นพันธุ์ครับ คลิปผมก็จะเป็นคลิปบ้านๆแบบไม่ค่อยได้ตัดนะครับ ส่วนน้อยที่จะได้ตัดวิดีโอแบบ มันมีหลายๆคลิปอย่างนี้ผมก็จะเอามารวมกันอยู่ แต่ส่วนน้อยครับ ถ้าถ่ายแบบนี้ผมก็คงจะไม่ตัดนะครับ ไอ้ต้องขอโทษด้วยสำหรับคนที่ เคยดูท่านอื่นที่ พูดได้ดีกว่าผมนำเสนอได้ดีกว่าผมนะครับ แล้วก็ขอบคุณคนสำหรับคนที่ติดตามด้วยนะครับ มันเป็นคลิปที่เก็บสะสมของช่องผมเองครับ เอาไว้ให้ลูกให้หลานดู ตอนผมเริ่มต้นทำสวนทำยังไงเนาะ ว่าผ่านอุปสรรคอะไรมีอะไรก็จะมาแชร์แบบนี้แหละครับ ให้ดูเรื่อยๆนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ เบอร์เก้าครับ ไผ่บงหวานเบอร์เก้า